พี่น้องค่ะ มันแข็ง อืม จังใดละบาดนี่พี่น้อง มันแข็งโป๊กเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี ตอน ไม่ใช่เช้าสิ เกือบจะเที่ยงแล้วนะคะ พี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงครึ่งนะคะห้าโมงเช้าไปค่ะ ไปอันเก็บเห็ด หางไก่งวงหรือว่า เห็ดหางนกยูงก็ได้นะคะ แล้วแต่คนสิเอิ้นนะคะพี่น้องค่ะ อืม คุณจอนเพิ่นนั่น ไอ้ย่างไปอัน หน้าบ้านนี่เองค่ะ เพิ่นบ่ได้ไปเก็บเห็ดนำแจงเด้ แจงไปผู้เดียวค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันที่ อ่า ยี่สิบหกนะคะ มกราคมเนาะ <laughs> อู้ อากาศตอนมื้อเช้านี้ ติดลบเกือบสี่องศาค่ะ แจงก็เลยต้องรอให้อากาศมันอุ่นขึ้นก่อนค่ะ แจงจังกล้าออกจากบ้านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะเฮาไปพ้อกันอยู่หม่องที่สิเก็บเห็ดนะคะเด้อจ้า Where you going?
I'm gonna make a video starting here going in for Greg.
Okay. Oh, for Greg. Uh,
Yeah. I think I can upload to his server.
okay. Okay, got it. See you later.
See you.
Okay. ไปค่ะ อันปญจรเล่าอัน เสียนอัด วิดีโอ ส่งไปให้หมู่เพิ่นอยู่อั่นออสตินเท็กซัสค่ะ เอาค่ะ นี่เด้อค่ะ ขอนไม้ที่แจงพ้อเห็ด อ่า หางไก่งวงหรือว่า Turkey tail ก็อยู่ทางนี้แหละค่ะ ไปค่ะ โอ้ย ขอบคุณแสงแดดจาก พ่อพระอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ แม่นมีแดดก็หนาว แต่ว่าก็ดีก่อนบ่มีแดดค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ไปค่ะ พี่ๆเพื่อนจ๋าแจงมาถึงแล้วนะคะ มา แจงจะรีบเก็บนะคะ ไม่ลีลาเนาะ แจงก็เตรียมถุงพลาสติกแล้วล่ะค่ะ แต่การเก็บของแจงเนี่ยแจงจะไม่เก็บหมดเนาะ แจงจะเหลือไว้นะพี่น้องค่ะ พี่น้อง อันนี้ก็คือเห็ด หางไก่งวงนะคะ หรือว่า อุ้ย ปาด หรือว่าเห็ดหางนกยูงก็ได้แล้วแต่คนจะเรียกนะคะ หรืออีกภาษาอังกฤษก็เป็นชื่อว่า Turkey tail นะพี่น้องค่ะ ปาด พี่น้องค่ะ มันแข็ง อืม จังใดละบาดนี่พี่น้อง มันแข็งโป๊กเลยค่ะ อุ้ย แป๊บนึงนะคะ โอ้ย เอาละ รู้แล้ว แป๊บนึงนะคะ <laughs> หนามหนาม หนามมันทิ่มขาแจงค่ะ พี่น้องคะ สรุปวันนี้เก็บไม่ได้นะคะ มันแข็ง โอ้ยเนาะ มันไม่ได้ค่ะพี่น้องค่ะเนี่ยน้องแจงพยายามแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ เอาละค่ะ ต้องรอให้ อากาศมันอุ่น กว่านี้นะคะ ถึงจะเก็บได้เนาะ เดี๋ยววันนี้เอาละค่ะ แจง มีแผนสอง เดี๋ยวเราไปส่องดูไอ้เห็ดนางรมกันนะคะ ที่ขอนไม้เนาะ เพราะว่า ยังไงมันก็เก็บไม่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย โอกาสหน้าโอกาสหน้าเขาไม่ไปไหนหรอกค่ะ เขาก็จะอยู่นี่ เนี่ยค่ะ โอ้พี่น้อง เนี่ยเนี่ยเนี่ย ที่แจงพยายามเก็บเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ละค่ะ เขาไม่ไปไหนหรอกเนาะ นอกจากคนที่เขารู้สรรพคุณของเห็ดนี้ เขาเจอแล้วเขามาเก็บก่อนนะคะ ก็หวังว่าจะไม่มีใครมาสนใจน้องนะคะ อันนี้คือพี่น้องค่ะ สรรพคุณมากมายก่ายกองจริงๆนะคะ เอาไว้ก่อนเนาะ ไปค่ะ เราไปทางนี้เนาะ ไปส่องดูเห็ดนางรมกันนะคะ จ้า ค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะ เปลี่ยนแผนใหม่ กำลังเดินไปที่ขอนไม้นะคะ ไปส่องดูเผื่อมีเห็ดนางรมนะคะ ก็ ไม่รู้ว่าจะมีไม่มีเนาะ ค่ะ ยังไงก็ ตั้งใจที่จะมาเก็บเห็ดแล้วนะคะ แจงก็ขอ เล่าสรรพคุณของเห็ด Turkey tail ภาษาบ้านเราก็เรียกว่า เห็ด หางไก่งวงหรือว่าเห็ดหางนกยูงก็ได้นะคะ เอาที่ เราจะสะดวกที่จะ เรียกแบบไหนนะคะ พี่ๆเพื่อนจ๋า นี่นะคะ นี่ ตรงนี้เลยนะคะ เป็นเพื่อนบ้านของแจงคนเกาหลีนะคะ คนที่แจงสนิทที่สุดเนาะ เอาละค่ะ เข้าเรื่องนะคะ พี่น้องทุกข้อมูลที่ แจงไปหามาแจงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลจากหนังสือเห็ดของแจงเนาะที่เขาได้พูดถึงเกี่ยวกับสรรพคุณของ เห็ดหางไก่งวงนะคะ เขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ เขาบอกว่าเห็ดหางไก่งวงเนี่ย ถ้าเก็บมาแล้วเนี่ย กินไม่ได้นะคะ ก็คือไม่สามารถเก็บมา รับประทานโดยตรงมากินโดยตรง ก็คือไม่สามารถที่จะเก็บมาแล้วต้มยำทำแกงได้นะพี่น้องไม่ได้นะคะ แต่เห็ดนี้เนี่ยสรรพคุณเขาจะ มหัศจรรย์ดีเลิศดีงามก็คือว่าหนึ่ง เก็บมาทำเป็นน้ำชานะคะ เดี๋ยวแจงจะบอกวิธีนะคะ เพราะว่าแจงได้วิธีมาจากพี่สาวที่แจงนับถือคนนึงเนาะ ที่พี่เขามีความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องเห็ดเนาะ สองก็คือเขาเอามาสกัดเป็นอาหารเสริมค่ะ แล้วก็สามก็เอามาใช้ทางการแพทย์นะคะ ซึ่งแพทย์ทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็โอ้เอามารักษานะคะ โรคมะเร็งเนาะต่างๆนะคะ พี่น้องค่ะ ซึ่งเขาได้ให้การยืนยันนะคะ และก็เหมือนกับว่าได้การยอมรับจากแพทย์ทางประเทศญี่ปุ่นนะคะ ส่วนแพทย์จีนก็นำมารักษาเกี่ยวกับโรคติดเชื้อของอวัยวะต่างๆนะคะ โรคมะเร็งด้วย แล้วก็เอามาเสริมภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรงนะคะ พี่น้องสรรพคุณมากมายนะคะ อันนี้คือแจงจะพูดแค่คร่าวๆนะพี่น้องค่ะ อันนี้แหละค่ะทางเข้าทางเข้าบ้านนะคะ ของเพื่อนบ้านแจงเนาะอ่าฮะพอใส่แล้วเรากะทางมหาลัยเท็กซัสนะคะ แล้วก็ที่อื่นเนาะเขาก็นะคะ ศึกษาเกี่ยวกับเห็ดนี้นะคะนำมาสกัดเป็นวัคซีนนะคะ เอาไปรักษาผู้หญิงที่ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ พี่น้อง แล้วก็เอาไปรักษาผู้ชายที่ป่วยเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะ อันนี้เป็นแค่สรรพคุณความมหัศจรรย์คร่าวๆนะคะ เท่าที่น้องแจงจะจำได้นะ พี่น้องจ๋าขอขอบคุณทุกๆข้อมูลนะคะ จากหนังสือนะคะ แล้วก็จากเว็บไซต์ต่างๆด้วยล่ะค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่สาวนะคะ ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเห็ดหางไก่งวง ซึ่งก็คือพี่ทยานะคะ ช่องคนรักเห็ดนะคะ พี่เขามีความรู้นะคะ เพราะว่าพี่เขาได้ไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องเห็ดโดยตรงนะคะ พี่น้องไม่ใช่ธรรมดานะคะ นั่นแหละค่ะ เรากลับมาในเรื่องของการเอาเห็ดมาชงเป็นน้ำชานะคะ พี่เขาก็บอกว่าเห็ดได้มาแน่นอนล่ะค่ะ เราก็ต้องล้างทำความสะอาดแล้วก็ตัดส่วนที่มันแข็งออกเนาะนะคะ แล้วก็เราก็เอาไปต้มในน้ำที่มันเดือดนะคะ ฉีกเห็ดออกเป็นชิ้นๆนะคะ พี่น้องค่ะ ฉีกออกเป็นชิ้นแล้วก็ไปต้มประมาณสิบนาทีแล้วก็กรองนะคะ เอาน้ำนั่นแหละค่ะ มาดื่มเป็นน้ำชานะคะ แต่ว่าดื่มมากน้อยยังไงเนี่ย น้องแจงยังก็คงจะประมาณ แก้วชาหนึ่งหรือมั้งนะคะ เพราะว่าอันนี้คือมากน้อยแค่ไหนแจงก็ยังไม่ อ่าไม่ทราบเพราะว่าแจงไม่ได้ถามพี่เขาว่าต้องดื่มมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะว่า แจงกะว่าแจงจะมาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ พี่น้องเป็นแค่ข้อมูลคร่าวๆเด้อพี่น้องจ๋านะคะ ถ้าใครสนใจบ้านใคร มีป่ามีเห็ดนะคะ คุณต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ แล้วข้อมูลนั้นต้องเป็นข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนจริงๆนะพี่น้องว่า เนี่ยเราเอาไป ต้มเป็นน้ำชาเนี่ยน้ำปริมาณเท่าไหร่เห็ดปริมาณเท่าไหร่ คือแจงเนี่ยเป็นข้อมูลคร่าวๆรู้แต่ว่าต้ม ต้มในน้ำร้อนประมาณสิบนาทีนะคะ หรือว่าคนที่เอาไปอบแห้งแล้วเนี่ย อบแห้งนี่คือสุกเห็ด เห็ดสุกจริงๆนะคะ ก็สามารถเอาไปบดนะบดแล้วก็เอาไปชงเป็น ผสมในกาแฟเครื่องดื่มอะไรก็ได้ แต่คุณต้องมั่นใจนะคะว่า เห็ดน่ะ สุกจริงๆนะพี่น้อง ปริมาณเท่าไหร่นี่คือไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมเองนะคะ แจงก็ ไม่สามารถที่จะ และไม่สามารถที่จะและไม่กล้าที่จะพูดเยอะเพราะแจงไม่ใช่นักวิจัยค่ะ แจงเป็นแค่ยูทูบเบอร์ที่เก็บเห็ดแล้วก็มีความสนใจ เรื่องเห็ดนะคะ แล้วก็พอดี เจอเห็ดหางไก่งวงนะคะ แจงก็สนใจมากๆ แล้วก็กำลังศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็จะ เอามาชงเป็น ชาดื่มนะคะ แล้วก็จะเอาไปอบและบดผสมกาแฟดื่มนะคะ เอาละค่ะถึง ถึงแล้วนะคะ ถึงขอนไม้ ทองคำของแจงแล้วนะคะ เอาละค่ะพี่ๆเพื่อนจ๋า ตามที่แจงได้เดินดูเนาะแจงไม่เจอเห็ดเลยนะคะ เจอแต่เห็ดเก่านะคะ นะคะ หวังว่าถ้าอากาศอุ่นขึ้นหวังว่าเขาจะเกิดเนาะเห็ดนางรมนะคะ ตรงนี้นะคะ ตอนที่แจงมาที่ป่านี้ครั้งแรกนะ แจง มานั่งตรงนี้แล้วค่ะ แล้วก็มาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ ยังจำได้ ตรงนั้นเป็นถนนลับนะคะ เป็นที่ของคนอื่น ที่เขาอนุญาตให้แจงเดินได้นะคะ เอาละค่ะพี่เพื่อนจ๋า ขออภัยนะคะ ที่ตั้งใจจะมาเก็บเห็ดหางไก่งวง มันก็ แข็งจนเก็บไม่ได้ แล้วก็มาดูเห็ดนางรมก็ ไม่มีเห็ดให้เก็บค่ะ แต่แจงก็หวังว่าข้อมูลคร่าวๆที่แจง พูดเกี่ยวกับเห็ดสรรพคุณของเห็ดหางไก่งวงนะคะ Turkey tail นะคะ จะเกิดประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ไม่มากก็น้อยนะ ขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆข้อมูลที่แจงได้ศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับเห็ดไก่งวง แล้วก็ขอขอบคุณข้อมูล นะคะ จากพี่ทยาคนรักเห็ดด้วยนะคะ ไปแล้วเด้อพี่น้องค่ะ ด้วยรักและขอบคุณนะคะ Thank you all for watching my friend. Thank you so much. <sighs> Yeah. <sighs> Today I talk about how to uh how to say uh, Oh yeah, today I talk about uh turkey tail mushroom you know you know this mushroom is so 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 good. Yeah. โอเคค่ะ Take care and see you next time นะคะ น้องแจงเมื่อยค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยบ่รู้ว่าตอนนี้สิเว้าหยังค่ะ ไปแล้วเด้อค่ะ เอิ้นรักและขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกการรับชมทุกเมนทุกไลค์ทุกการติดตามค่ะ ไปแล้ว